คะ คือเนื่องจากว่าปีนี้ทางสกสวเขาต่อโครงการวิจัยเราออกไปอีก3 เดือน ตอนนี้กองคลังก็เลยมีปัญหาเกี่ยวกับ การจัดทำรายงานและการปิดรับใบสำคัญนะคะ ตามที่กองคลังมีหนังสือที่ 0903/ว305 ลงวันที่ 4 ตุลานะคะ ให้หน่วยงานที่ได้รับ เงินจากสกสวเนี่ยนะคะ รายงานการเงินณวันที่ 30 กันยา 2565 ส่งให้กองคลังภายในวันที่ 31 ตุลา อันนี้ขอรบกวนผอ.แผนแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ รีบจัดทำรายงานมาให้กองคลัง เพราะว่ากองคลังเพิ่งได้รับประมาณแค่ 10 หน่วยงานนะคะ เราจะปิดวันที่ 31 เพื่อรายงานเงินตัวนี้ส่งรายงานผลการเบิกจ่ายตัวนี้ให้กับกรมบัญชีกลาง แล้วก็ตรวจสอบส่งให้สกสวนะคะ อีกอันนึงที่เราจะขอความร่วมมือจากผอ.แผนและหัวหน้าหน่วยงานตลอดจนผู้จัดทำบัญชีนะคะ ก็คือรายงานณวันที่ 31 ธันวาคม 2565 เนี่ย ขอให้ส่งเราภายในวันที่ 16 มกรานะคะ เพราะว่าสกสวเขาปิดเราปิดวันที่ 29 ธันวาเนี่ย ก็อยากจะให้หน่วยงานเนี่ยส่งรายงานการรับจ่ายเงินมาให้เราภายในวันที่ 16 มกราเราจะได้นำเงินเหลือจ่ายเนี่ยส่งคืนสกสวนะคะ อันนี้สำหรับปี 65 นะคะสำหรับปี 66 ที่เราจะได้เงินกำลังจะมาเนี่ย ก็อยากจะซักซ้อมความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่การเงินแล้วก็ผอ.แผนทุกท่านนะคะ คือตอนนี้ปี 66 เนี่ยการใช้จ่ายเงินของสกสวเนี่ยจะมีแค่งบดำเนินงานเท่านั้นนะคะ ในงบดำเนินงานเขาก็จะแยกออกเป็นค่าใช้สอยค่าวัสดุค่าสาธารณูปโภคและค่าซ่อมแซม เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่การเงินของโครงการทุกโครงการต้องมาเรียนรู้การจัดทำบัญชีใหม่นะคะว่าอะไรอยู่ค่าใช้สอยยกตัวอย่างเช่น ค่าล่วงเวลามันเมื่อก่อนมันจะอยู่ค่าตอบแทน แต่ในปี 66 เนี่ยเขาจะเอาค่าล่วงเวลามาอยู่ในค่าใช้สอย เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่การเงินก็ต้อง ติดตามการใช้จ่ายเงินของสกสวนะคะ ส่วนเรื่องการลงบัญชีแล้วก็การ ปิดรับใบสำคัญตลอดจนค่าอะไรอยู่ในค่าใช้สอยอะไรอยู่ในค่าวัสดุอะไรอยู่ในค่าซ่อมแซมเนี่ย เดี๋ยวจะรบกวนให้คุณประคองวงใหญ่นะคะ รักษาการผู้อำนวยการกลุ่มเงินนอกเป็นคนชี้แจงให้ฟังนะคะ แล้วก็ให้ลงรายละเอียดให้ด้วยขอบคุณค่ะ
ครับขอขอบคุณผอ.เพลินนะครับ ผมประคองวงใหญ่นะครับ รักษาการผู้อำนวยการกลุ่มเงินนอกงบประมาณนะครับ จะมาชี้แจงนะครับ เกี่ยวกับการคุมเงินและการใช้จ่ายเงินนะครับ ในปีงบประมาณ 2566 นี้นะครับ ซึ่ง ปีนี้นะครับเราลืมการคุมเงินของปี 65 ไปเลยนะครับ เพราะว่า มันไม่เหมือนกันนะครับ งบประมาณของปี 2566 นะครับ ก็คือเราจะได้แต่งบดำเนินงานนะครับ งบดำเนินงานตามของสกสวนะครับ ก็จะมีค่าใช้สอยนะครับ ในปีนี้ก็คือมีอยู่ 4 หมวดนะครับ ก็คือ 1 คือค่าใช้สอยนะครับ ค่าใช้สอยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับค่าตอบแทนปฏิบัติงานนอกเวลาราชการนะครับ ซึ่งในปี 65 นะครับ ค่าตอบแทนมันจะเป็นหมวดค่าตอบแทนนะครับ แต่ในปี 2566 นี้นะครับ ก็จะเป็นหมวดค่าใช้สอยนะครับ การคุมเงินก็จะต้องมาคุมเงินในค่าใช้สอยนะครับ แต่บัญชีในระบบ GF นะครับ ก็ยังปฏิบัติเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตามบัญชีมาตรฐานภาครัฐนะครับ ระบบ GF ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่เราจะเปลี่ยนแปลงการคุมเงินนะครับ อันที่สองนะครับก็คือค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการนะครับ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการในปี 2566 นี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าเช่าที่พักนะครับ ค่ายานพาหนะและอื่นๆนะครับ ก็คือค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการนะครับ รวมถึงค่าตอบแทนจ้างเหมาด้วยนะครับ ที่ว่าจ้างเหมาบริการไปราชการนะครับ เราก็จะใช้หมวดนี้นะครับสำหรับการคุมเงินเราก็จะคุมเงินพร้อมกันหมดเลยนะครับ ทั้งข้าราชการพนักงานหรือจ้างเหมานะครับ แต่สำหรับการเบิกจ่ายนะครับ ก็ยังแยกเบิกเหมือนเดิมนะครับ ก็คือแยกไปเป็นค่าตอบแทนนะครับ ในการเบิกจ่ายนะครับ แต่สำหรับการคุมเงิน เราก็คุมในหมวดเดียวกันนะครับ อันที่สามนะครับ คือจ้างเหมาบริการนะครับ ก็จะอยู่ในหมวดค่าใช้สอยนะครับ จ้างเหมาบริการนี่ก็คือจ้างเหมาบริการต่างๆนะครับ อันต่อไปนะครับ ค่าใช้จ่ายในการประชุมและจัดฝึกอบรมนะครับ ค่าใช้จ่ายตัวนี้ก็เกี่ยวกับค่าอาหารว่าง ค่าเครื่องดื่ม ค่าอาหารกลางวันนะครับ ค่าเอกสารประกอบการประชุมนะครับ ตลอดจนวัสดุนะครับ ที่ใช้ในการประชุมนะครับ จะอยู่ในหมวดนี้นะครับ ในระบบ GF เราก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการประชุมนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ ในระบบ GF นะครับ อันที่สองนะครับ ค่าวัสดุนะครับ ต่อไปเป็นค่าวัสดุนะครับ ค่าวัสดุก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ค่าวัสดุนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับ เหมือนปี 2565 เลยนะครับ ก็จะมีค่าวัสดุการเกษตรนะครับ ค่าวัสดุวิทยาศาสตร์และการแพทย์นะครับ ค่าวัสดุไฟฟ้าและวิทยุ ค่าวัสดุก่อสร้างเพื่อสร้างต้นแบบนะครับ ค่าวัสดุงานบ้านงานครัว ค่าวัสดุโฆษณาและเผยแพร่นะครับ ค่าวัสดุเชื้อเพลิงและหล่อลื่น ค่าวัสดุสำนักงาน และค่าวัสดุคอมพิวเตอร์นะครับ ต่อไปนะครับเป็นค่าสาธารณูปโภคนะครับ ค่าสาธารณูปโภคนะครับ ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่เราได้นะครับ ค่าสาธารณูปโภคก็จะเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับ ที่ใช้ในงานวิจัยนะครับ ภายใต้แผนงานโครงการที่สกสวให้อนุมัติให้ดำเนินการนะครับ ทั้งนี้นะครับ งบประมาณค่าสาธารณูปโภค รวมแล้วต้องไม่เกิน1% ของงบประมาณรวมของโครงการนะครับ ต่อไปเป็นหมวดค่าซ่อมแซมครุภัณฑ์นะครับ ปีนี้ก็ได้งบค่าซ่อมแซมและครุภัณฑ์มานะครับ ก็คือค่าซ่อมแซมครุภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ค่าปรับปรุงครุภัณฑ์และสอบเทียบเครื่องมือและค่าซ่อมแซมทางการเกษตรอื่น ๆ ที่ใช้ในการดำเนินการวิจัยนะครับ ภายใต้งานโครงการที่สกสวให้อนุวัตไว้นะครับ ก็คือค่าซ่อมแซมที่เกี่ยวกับครุภัณฑ์ที่เราทำการวิจัยนะครับ แล้วก็ค่าซ่อมแซมนะครับครุภัณฑ์ทางการเกษตรอื่น ๆ นะครับ ที่ใช้งานวิจัยในสภาพไร่แปลง โรงเรือนทดลองนะครับ เช่นนะครับ รถแทรกเตอร์นะครับ ซ่อมรถแทรกเตอร์ ซ่อมรถไถนะครับ ซ่อมเครื่องสูบน้ำซ่อมเครื่องตัดหญ้านะครับ ก็คือเครื่องจักรการเกษตรนะครับ ที่ใช้ในสภาพไร่พวกนี้นะครับ ต่อไปคือสำหรับการคุมเงินนะครับ อันนี้ของส่วนกลางนะครับ ที่มาคุมเงินที่กลุ่มเงินนอกงบประมาณกองคลังนะครับ ก็กลุ่มเงินนอกนะครับ ก็ขอความร่วมมือนะครับ จากสำนักกองและหน่วยงานที่อยู่ส่วนกลางนะครับ ที่มาเบิกจ่ายที่เงินนอกนะครับ ก็ขอให้ประทับตาให้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าเงินมันใช้คร่อมกันอยู่นะครับ ระหว่างปี 2565 และ 2566 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราคุมเงินจะผิดพลาดนะครับ ก็ให้ประทับตามาด้วยนะครับ ถ้าไม่มีประทับตาก็เขียนมานะครับ ว่าเป็นเงินสกสวปี 2566 นะครับ ลำดับโครงการวิจัยก็คือ ลำดับที่อยู่ในว1กนะครับ ที่กองแผนได้แจ้งเวียนไปแล้วนะครับ แล้วก็จำนวนเงินนะครับ สำหรับปีนี้ก็คือ กลุ่มเงินนอกงบประมาณก็จะคุมเงินเป็นกองเป็นสำนักนะครับ แยกตาม ลำดับโครงการวิจัยนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างทะเบียนคุมนะครับ ซึ่งกอง และสำนักก็จะใช้แบบฟอร์มนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้แบบ อ๋อโทษนะครับ ก็คือใช้แบบฟอร์มนี้ไปเลยนะครับ จะได้ง่ายต่อการตรวจสอบนะครับ กับกลุ่มเงินนอกนะครับ หรือว่าของส่วนภูมิภาคนะครับ ก็จะใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่า ภูมิภาค เราก็จะต้องเก็บนะครับ เก็บทะเบียนคุมและบัญชีนะครับ ส่งให้กองคลังนะครับ นะครับสำหรับการโอนเงินนะครับ ในปี 2566 นะครับ ก็จะเหมือนเดิมนะครับ เมื่อได้รับอนุมัติแล้วนะครับ เมื่อเงินมาแล้วนะครับ กองคลังก็จะดำเนินการโอนเงินนะครับ ไปตั้งจ่ายที่คลังจังหวัด จาก 00789 นะครับ ไป 10789 นะครับ ของหน่วยงานต่างๆนะครับ สำหรับหน่วยงานส่วนกลางนะครับ ก็เบิกจ่ายที่กองคลังนะครับ รหัส 00789 นะครับ แล้วก็ของต่างจังหวัดนะครับ เมื่อกองคลังได้ดำเนินการโอนเงินแล้วนะครับ กองคลังก็จะแจ้งให้หน่วยงานต่างๆ ได้ทราบนะครับ และดำเนินการเบิกจ่ายเงินต่อไปนะครับ สำหรับกรณีมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่โอนเงินนะครับ เมื่อหน่วยงานนะครับ ขอให้เปลี่ยนแปลงการโอนเงินนะครับ ถ้าเป็นส่วนกลางนะครับ ส่วนกลางโอนไปส่วนภูมิภาคนะครับ กองคลังจะดำเนินการโอนเงิน RI นะครับ ในระบบ GF นะครับ สำหรับส่วนภูมิภาคไปยังส่วนภูมิภาคด้วยกันนะครับ ขอให้หน่วยงานนะครับ โอนกันเองนะครับ RI จาก 10789 ไปที่หน่วยงานที่รับโอนนะครับ ซึ่งในปี 2566 นี้นะครับ มันเป็นระบบ New GF MIS นะครับ ซึ่งกองคลังไม่สามารถดึงเงินใครมาได้เลยนะครับ และไม่สามารถ โอนเงินจากสมมติสพ1ไปสพ2เนี้ยครับ จะดำเนินการโอนไม่ได้นะครับ ต้องให้ หน่วยเบิกจ่ายเท่านั้นนะครับ ในการโอนเงินนะครับ แล้วก็สำหรับส่วนภูมิภาคโอนมายังส่วนกลางก็เหมือนกันนะครับ ขอให้หน่วยงานนะครับ โอนเงิน RI นะครับ จาก 10789 นะครับ มาให้ส่วนกลางนะครับ รายละเอียดการโอนเงินนะครับ บัญชีนะครับ การเงินของแต่ละศูนย์นะครับเขา จะทราบดีนะครับ การโอนเงิน RI นะครับ แต่ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็มาสอบถามที่กลุ่มเงินนอกได้นะครับ สำหรับนะครับการปิดรับใบสำคัญ ส่วนกลางนะครับ ปี 665 นะครับ ก็คือเนื่องจากมีการขยายการใช้จ่ายเงินนะครับ ออกขยาย มาเป็นเบิกจ่ายเงินภายในวันที่ 29 ธันวาคม 2565 นี้นะครับ เพื่อให้เป็นการเร่งรัดการเบิกจ่ายเงินนะครับ ซึ่งยังมีเหลืออยู่นะครับในปี 65 ก็ขอให้ส่วนกลางนะครับ ก็คือ 1 นะครับ คือการ จัดจ้างจัดซื้อจัดจ้างนะครับ 8 ข้อนะครับ ขอให้ส่งให้กลุ่มพัสดุนะครับ ภายในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2565 นะครับ การเบิกรับ ใบสำคัญเบิกจ่ายที่มีผู้ทดลองจ่ายไปก่อนนะครับ คือเบิกเงินสดนะครับ และใบแจ้งหนี้จากบุคคลภายนอกนะครับ พวก KG ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะปิดรับวันที่ 9 ธันวาคมนะครับ 2565 นะครับ สำหรับการยืมเงินนะครับ ก็ขอให้เร่งรัดการยืมเงินนะครับ ให้กลุ่มเงินนอกก็จะปิดรับวันที่ 19 ธันวาคมนะครับ 2565 นี้นะครับ การยืมเงินค่าตอบแทนนะครับ ปฏิบัติงานนอกเวลาราชการขอให้ส่งกลุ่มเงินนอกภายในวันที่ 16 ธันวาคม 65 นะครับสำหรับการเบิกจ้างเหมาบริการนะครับ ของเดือนธันวานะครับ ขอให้ส่งกลุ่มตรวจจ่ายนะครับ ภายในวันที่ 13 ธันวานะครับ เพื่อที่จะได้เร่งรัดการเบิกจ่ายเพื่อให้ทันวัน ภายในวันที่ 29 ธันวานะครับ ตามที่กองแผนได้แจ้งไว้นะครับ สำหรับส่วนกลางนะครับ ต่อไปนะครับของภูมิภาคนะครับ การจัดทำรายงานนะครับ รายงานการใช้จ่ายเงินนะครับสำหรับปี 2565 นะครับ ปี 2565 นะครับ ก็คือกองคลังนะครับ ขอความร่วมมือนะครับ ขอให้ส่งรายงานณ วันที่ 30 กันยายน 2565 นะครับ ให้ส่ง กองคลังภายในวันที่ 31 ตุลาคมนะครับ 2565 นะครับ เพื่อที่ว่า กองคลังจะได้ตรวจสอบ การใช้จ่ายเงินนะครับ ซึ่งเป็นไปตามระเบียบนะครับ จะต้องแจ้งกรมบัญชีกลางให้ทราบนะครับ และจะต้องตรวจสอบกับกองแผนงาน เพื่อที่จะแจ้งให้สกสวทราบ นะครับ สำหรับรายงานนะครับณวันที่ 31 ธันวา 2565 นะครับ ก็คือ ส่วนในขยายนะครับ ให้ส่งภายในวันที่ 16 มกรานะครับ 2566 นะครับ เพื่อที่กองคลังจะได้ตรวจสอบและสรุปยอดเงินเหลือจ่าย คืนให้สกสวนะครับ ในส่วน รายงานตรงนี้นะครับ ก็จะมีถ้ามีเงินเหลือจ่ายนะครับ ก็ให้หน่วยงานโอน RI เข้ามาให้ ส่วนกลางด้วยนะครับ แต่ณปัจจุบันอย่าเพิ่งโอนนะครับ ขอให้ถึงวันที่ 31 ธันวาคมก่อนนะครับ ค่อยโอนนะครับ เงินเหลือจ่ายนะครับ สำหรับแบบฟอร์มนะครับ การรับ และการจ่ายเงินนะครับ ซึ่งกองคลังก็ได้เวียนไปแล้วนะครับ ตามว305นะครับ วันที่ 4 ตุลาคม 2565 นะครับ ซึ่งกองคลังได้เวียนแจ้งเวียนให้หน่วยงานต่างๆ ให้ทราบนะครับ รายงานการรับการใช้จ่ายเงินนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ เงินรับโอนจากส่วนกลางนะครับ 2,565 นะครับ ก็คือรายงานตัวนี้ เราจะรายงานเฉพาะงบประมาณปี 2565 นะครับ ที่เราได้รับงบนะครับ รับโอนเงินจาก นะครับ ก็คือรับโอนเงินที่มีการเปลี่ยนแปลงการ เบิกจ่าย สถานที่โอนเงินนะครับ แล้วก็หักค่าใช้จ่ายนะครับ ในปี65นะครับ ก็จะยังมีค่าตอบแทนอยู่นะครับ ค่าตอบแทนค่าใช้สอยค่าวัสดุนะครับ และค่าใช้สอยงบสนับสนุนคณะกรรมการนะครับ อันนี้เฉพาะงบประมาณที่ได้รับนะครับ ในปี 2565 เท่านั้นนะครับ ค่าใช้จ่ายตัวนี้นะครับ เอามารายงานนะครับ ปี 664 ที่มันคล่อมกันอยู่ไม่เอานะครับ เอาเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริง ๆ นะครับสำหรับงบประมาณปี 65 นะครับ ก็จะรวมแล้วก็จะมีรายการผูกพันนะครับ ก็คือรายการที่ เป็นลูกหนี้พวกลูกหนี้เงินยืมต่างๆนะครับ ที่เราได้เบิกจ่ายไปแล้วแต่ยังไม่ได้เคลียร์เงินนะครับ ก็จะ มียอดคงเหลือนะครับ เงินคงเหลือนะครับ จะต้อง ดูรายงานด้วยนะครับ รายงานเคลื่อนไหวเงินฝากคลังด้วยนะครับ 10789 ของหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับ ให้ปริ้นออกมาตรวจสอบด้วยนะครับ ว่ามันตรงกับยอดคงเหลือด้วยนะครับ เอาหน้าวันที่ 30 กันยา 65 นะครับ มาตรวจสอบนะครับ สำหรับยอดเงินฝากคลังนะครับ 10789 นะครับ ซึ่งเงินฝากคลังตัวเนี้ยมันก็จะไม่ใช่แค่สกสวอย่างเดียวนะครับ บางหน่วยงานรับเงินจากเงินทุนสวกด้วยนะครับ สวทชด้วยนะครับ ก็ต้องเอามาชี้แจงในตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้ยอดเงินฝากคลังจะได้ตรงนะครับ ซึ่งมีบางหน่วยงานที่จะได้รับหน่วยงาน ที่เงินทุนวิจัยจากหน่วยงานอื่นรวมอยู่เงินฝากคลังตัวนี้ด้วยนะครับของสกสวด้วยนะครับ ก็ต้องตรวจสอบนะครับให้มันตรงนะครับ แล้วต่อไปนะครับคือเป็นการสรุปนะครับ สรุปการรับและการใช้จ่ายเงินนะครับ ก็จะมีค่าตอบแทนค่าใช้สอยค่าวัสดุค่าใช้สอยนะครับของงบสนับสนุนคณะกรรมการนะครับ ก็คือจะให้สรุปนะครับในปี65นะครับรับโอนนี้ก็คือรับโอนงวดที่1และรับโอนงวดที่2นะครับ และรับโอนจากที่เปลี่ยนแปลงสถานที่การโอนเงินนะครับมารวมกันไว้เลยนะครับ สำหรับหน่วยงานที่โอนนะครับก็หักออกไปนะครับหน่วยงานที่รับโอนก็ต้องมาบวกเพิ่มนะครับ แล้วก็จ่ายออกไปเท่าไหร่นะครับและคงเหลือนะครับ ยอดคงเหลือตรงนี้ก็จะต้องเท่ากับ รายงานของที่พูดไป เมื่อกี้เนี่ยครับรับจ่ายไปที่ได้พูดออกไปเมื่อกี้เนี่ยครับ ก็สรุปนะครับ โอนคืน RI นะครับถ้ามีการโอนคืนนะครับแต่สำหรับหน้ากันยาอย่าเพิ่งโอนนะครับก็ขอให้เลยธันวาไปก่อนนะครับ
มีคนถามว่าถ้าศาล ต้องมีหลักฐานแยก เป็น รายการ
แล้วก็
หรือ
จะมี
ฉบับเดียว
แบบฟอร์มสรุปค่าใช้จ่ายนะครับ ก็คือชื่อรายการทดลองนะครับอันนี้สรุปยอดมาเลยนะครับ ยอดจะต้องเท่ากันทั้ง3รายงานนะครับเพื่อที่จะได้ตรวจเช็คครับเอายอดสรุปมาเลยนะครับว่า หน่วยงานท่านมีรายการทดลองอะไรบ้างนะครับ มีค่าตอบแทนเท่าไหร่ค่าใช้สอยเท่าไหร่ค่าวัสดุเท่าไหร่นะครับ รวมนะครับก็ ขอให้หน่วยแต่ละหน่วยงานนะครับจัดทำ และจัดส่งภายในกำหนดด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีผลต่อการโอนเงินงวดนะครับอย่างผอ.ปอยบอกนะครับถ้าไม่ส่งรายงานนะครับก็จะมีผลต่อเงินงวดปี66ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณท่านผอ.เพลินแล้วก็ท่านผอ.ประคองนะคะเดี๋ยวลำดับถัดไปจะให้ ขอเรียนเชิญท่านผอ.